สวัสดีค่ะ วันนี้ ออกจากบ้านสายหน่อยไปซีเจกันค่ะ ดูหน้ากันดูหน้ากัน นี่วันนี้ไปซีเจกันค่ะ ไปซื้อของ ซื้อของหน่อยนะคะ ไปกัน ทำไมไม่ไปล่ะคะ เออ ไปกันค่ะ ตึ๊บ ข้างนอกกัน ไปวันนี้ขับมือเดียวได้ด้วยวันนี้โล่ง วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ไม่ค่อยพลุกพล่านโล่งหน่อย นะ แวะไปไหว้หลวงพ่อสูงก่อน วันนี้ยังไม่ไปไหว้เลย ไปไหว้หลวงพ่อสูงก่อน แล้วก็ จะไปซีเจ ไปซีเจ ไปไหว้ท่านก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ มือแตะนิดเดียวก็ดังแล้ว รถเขามาแล้วเราจะไปได้ยังไง เฮ้ย รถมารถมารถมา ขอรถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปได้ รถเข้าบ้าน รถเขาเลี้ยวเข้าบ้านก่อน แล้วก็ชะลอรถได้ ไม่เป็นไร รถส่งแก๊ส ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อสูงไปนั่งสมาธิแป๊บนึงวันนี้ไม่ได้ใส่บาตร แต่ก็ไปซื้อของ แวะหลวงพ่อสูงก่อนแล้วค่อยไปซีเจ ไปไหว้ท่านก่อนรู้สึก จะได้สบายใจ ไม่ได้ไปไหว้รู้สึกไม่สบายใจความเชื่อแต่ละบุคคลนะคะ ป้าแตนก็ไปไหว้แล้วก็นั่งสมาธิ วันนี้ก็จะแวะก่อน ไปซื้อของ วันนี้เจออ้อเปล่าเนาะ วันนี้เงียบมากเลย เงียบมากๆเงียบมากๆไม่เจออ้อเลย อ้อไม่อยู่ ผ่านมาเจอ โรงเรียนวัดราชนิยมธรรม แล้วเราก็จะไปวัด ไปวัดหนองผักชี ปิดร้านแล้วเหรอ ทางเข้า นี่ ที่มรณสติ วัด โอ้มาชุมนุมกันที่นี่เองเหรอลอตเตอรี่ ไปค่ะไปไหว้ หลวงกาแฟก็ยังไม่เปิด ไหว้หลวงพ่อดำ ไปไหว้หลวงพ่อดำก่อนหลวงพ่อสุขก่อนดีกว่า ไหว้หลวงพ่อสุขก่อน คุณอันสวัสดี วันนี้มาช้าเหรอคะ วันนี้มาช้าเหรอ10 โมงแล้ว9 โมงกว่าแล้ว ไม่ใส่หมวกอะร้อนอ่ะ ขออนุญาตท่านนะคุณอันจิตอาสา ทำความสะอาด บริเวณวัดน่ารักมากเลย เป็นทวดแล้วนะ เป็นทวดตอนเช้าก็ไปส่งเหลนไปโรงเรียน ส่งเหลนเสร็จ ก็มาทำ นี่ไปดูก่อน <laughs> ไป say hello กับ bird กัน วันนี้ไม่ได้ say hello เลยยังอยู่3 ตัวอยู่ครบหรือเปล่าอ่ะ ยังอยู่ครบเลย3 สหายเฮ้ยดีกันยังอ่ะวันเนี้ย <laughs> รู้สึกเธอจะง้อเขาสำเร็จนะแหงนหน้าเต็มที่เลยนะไม่มีกุลสตรีเลย วันนี้ไม่ได้ใส่บาตรให้นะพ่อนะ แต่ อธิษฐานจิตให้ละไปดูกันนะประตูตรงนี้มันพื้นระดับ ที่เราจะขับรถออกไปได้ป่ะประตูด้านนี้ยังไม่เคยพามาเลยนะคะ ประตูเข้าชุมชน เมื่อก่อนจะเป็นทางตรงนี้ ทางผ่านของชุมชน ก็มาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ไปทะลุตรงนู้นค่ะ ชุมชนก็จะใช้เส้นทางนี้แต่ช่วงหลัง รู้สึกจะทางวัดเขาจะสร้างกำแพงกั้น ขยับที่บริจาคให้เป็นที่ของชุมชนเป็นที่สาธารณะแล้วก็วัดก็เป็นสัดส่วน โอ้ตระกูลปริญญาวิทิต ตระกูลปริญญาวิทิตเป็นผู้บริจาคสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ <laughs> ตระกูลปริญญาวิทิต ปริญญาวิทิตอะยิ่งเจริญหรือเปล่าเนาะ ปริญญาวิทิตเนี่ย เป็นผู้บริจาคสร้างประตูนี้ มันมีที่กั้นเนาะมันก็เลยไม่ค่อยสะดวก สำหรับคนเดิน อู้แล้วตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย ไปดูกันนิดนึงดีกว่า <laughs> พาชม อันนี้เป็นศาลาใหญ่มากเมื่อก่อนศาลาเล็กนิดเดียว เดี๋ยวนี้จะมาพาชมวัดหนองผักชีนะคะด้านหลัง ประตูมันจะเป็นคลองใครแล้วป้าแสงพาไปดูตรงคลองที่เป็นเรือนอบสมุนไพรใช่ไหมคะ วันนี้สะพานเชื่อมชุมชนอ๋อ เขามี คลองวัดหนองผักชีโอ้มีรถ ประจำกุฏิด้วย รถตั้งหลายคันเนาะโอ้ สงสัยญาติมาเยี่ยมนี่คลองหนองผักชี คลองนี้แหละค่ะที่หลวงพี่โตบอกว่า โอ้มีคลองคดเคี้ยวนี่ หลวงพี่โตบอกว่าหลวงพ่อดำอ่ะลอยมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็มาโผล่ที่หนองผักชีโอ้นี่กว้างมากเลย นี่เป็นที่ชุมชน ขับซิ่งรถตรงนี้ไปได้ ท่านก็มาโผล่ที่วัดหนองผักชี แล้วชาวบ้านก็นิมนต์ขึ้นมา เป็นหลวงพ่อองค์ดำวิหารดำเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ก็บอกศักดิ์สิทธิ์มาก บนบานอะไรต้องใช้ไข่ต้มไข่ต้มว่าต้องเป็นทางเดินค่ะคราวที่แล้วป้าแสงไม่ได้พามาตรงนั้นป้าแสงพาไปเดินตรงโน้นที่มีดอกเฟื่องฟ้าใช่ไหมคะ เพราะว่าก็เป็นชุมชน ชุมชนใหญ่เหมือนกันเนาะ ที่ดังที่เดิม ไปกันค่ะ ไปไหว้หลวงพ่อสูงก่อนแล้วค่อยไปวิหาร เราจะทะลุ <laughs> เราจะเดินผ่านทะลุตรงนี้นะ เพราะรถเราจอดอยู่ตรงโน้นเราเดินได้ กุฏิแปดแล้วก็เคยมาแล้ว เมื่อวานแล้วก็มาแล้วกุฏิแปดวันนี้ขอเดินผ่านหน่อย นี่กุฏิแปด มีพระ ท่านกำลังจำวัดอยู่ กุฏิแปด กองงานเลขานุการวัดราชนิยมธรรม กองงานเลขานุการ ก่อนเป็นกุฏิที่หลวงพ่อสูงจำวัดอยู่จะทำพิธี มาไหว้มาถวายสังฆทาน มาให้พระอาจารย์เคาะหัวให้ ใครตกทุกข์ได้ยากหรือว่า ไม่สบายหรือว่าโดนอะไรมาก็มาตรงนี้กุฏิเก่าพิพิธภัณฑ์ทำเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อสูงแล้วตรงนี้นะคะ ไป อันนี้ทางขึ้นศาลาใหม่ เฮ้ย จะกลัวอะไรล่ะคะดิฉันไม่ทำอะไรคุณสักหน่อยนึงฮะ มีศาลาพักใจด้วย คุณอันกวาดเรียบร้อยแล้วตรงนี้ ดอกไม้สวยงาม เห็นไหมคะ นี่ดอกอะไรนะเหมือนดอกปะกากองแต่ไม่ใช่ดอกปะกากอง นี่ดอกโมกดอกโมกได้กลิ่นหอมมาก นี่ก็ตะบองเพชร นี่สวยงาม ให้เห็น ให้เห็นหน่อยให้เห็นหน่อยให้เห็นหน่อย ให้เห็นหน่อย ให้เห็นแล้วหน่อย เห็นแล้วหน่อยเห็นแล้วหน่อยโอเค เห็นชัดเลยเนี่ย ไปไหว้ สวัสดีตอนสายบ่ายๆวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะเขาบอก มลภาวะเป็นพิษสูง ป้าแสงเลยไม่ออกจากบ้านเลย ไม่ดีต่อสุขภาพ เลยไม่ได้มาใส่บาตรเลย <laughs> แต่จริงๆอะไรรู้ไหมคะ <laughs> เครื่องทำอาหารไม่ครบ <laughs> ก็เลยไม่ได้ใส่บาตร นมัสการค่ะหลวงพ่อ วันนี้ลูกไม่ได้ใส่บาตร แต่ลูกจะมาไหว้ท่าน เมื่อวานไม่ได้มาไหว้เพราะว่างานบวช มีงานบวชนะคะ วันนี้พามาไหว้ พามาไหว้สายหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ยังได้ไหว้ กราบบูรพาจารย์ กำกราบบูรพาจารย์ พระครูวรเวทพิสิทธิ์หลวงพ่อสูงนะคะ ว่าตามกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อิมินา สักกาเรนะ วาจายะปสิทธิโกปิตรัง อภิปูชยามิ สัทธาโหตุ มหาปุญโญมหาลาโภปสิทธิลาภา พรัมมาจมหาเทวะ สพเพยขาปรายันติ พุทธังวสิทธิ ธัมมังวสิทธิ สังฆังวสิทธิ ภวันตุเม อธิษฐานจิตแต่ละคนนะคะ วันนี้พามาไหว้สายหน่อย แต่ไม่ได้พานั่งสมาธินะคะ เพราะว่าป้าแสงจะมีธุระไป ไหว้กันนะคะ เพราะว่าป้าแสงจะมีธุระไปที่อื่นต่อก็เลยไม่ได้ไหว้ แต่ป้าแสงจะพาไหว้นะคะ มาไหว้ด้วยกัน ไหว้ด้วยกันก่อนระดับหนึ่ง ไม่ต้องถอดหมวกก็ได้ไม่เป็นไร นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะ วาจายะปสิทธิโกปิตรัง อภิปูชยามิ สัทธาโหตุมหาปุญโญมหาลาโภปสิทธิลาภา พระมาจมหาเทวาสพเพยขาปาลายันติ พุทธังปสิทธิ ธัมมังปสิทธิ สังฆังปสิทธิ ภวันตุเม สาธุ ลูกขอไหว้หลวงพ่อสูงนะคะ ลูกขอความ ขอความสุขความความ ให้มีกำลังเข้มแข็งทางร่างกายให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์ ทำงานในอาชีพยูทูบเบอร์ได้ประสบความสำเร็จมียอดไลค์ยอดติดตามให้ได้ครบจำนวนอย่างรวดเร็วด้วยนะคะหลวงพ่อ ได้นิดเดียวเองให้คนกดยอดติดตามลูกให้เยอะกว่านี้หน่อยเพื่อที่จะได้เปิดรายได้ สร้างเป็นรายได้ได้เงินได้ทองมาเป็นกอบเป็นกำ มีคนนิยมชมชอบกดไลค์กดแชร์ให้ลูกฟังของปังนะคะเจ้าค่ะหลวงพ่อค่ะ เพื่อที่ลูกจะได้มีเงินมีทอง อยู่สุขสบายกายสบายใจในส่วนหนึ่งก็จะมาแบ่งมาทำนุบำรุงพุทธศาสนาหรือวัดหนองผักชี ก็ทำบุญตามสถานการณ์นะคะ ส่วนหนึ่งลูกก็จะใช้ดำรงชีวิต ความเป็นอยู่ อยู่ดีกินดี จนกว่าชีวิตจะหาไม่นะเจ้าค่ะ ได้โปรดช่วยลูกด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ค่ะ กราบขอพรหลวงพ่อสูงนะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมได้ยินป้าแสง <laughs> อธิษฐานจิตขอพรหรือเปล่านะคะขอเหมือนกันทุกๆครั้งนั่นแหละค่ะ กำลังใจเนาะ กำลังจิตกำลังใจให้ท่านได้มีส่งพลานุภาพมาถึงเราได้เนาะ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันต่อค่ะเวียนหัวหน่อยนะคะ ลูกขอลาก่อนนะคะ ไปกันค่ะ ไหว้สายหน่อยก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าไหว้ ลูกศิษย์ท่านมีมารยาทดีมากเลยเวลาป้าแสงไปนั่งสมาธิ คุณก็จะมานั่งข้างนอก เหมือนจะมาให้เรารบกวน ขอบคุณมากนะคะ <laughs> เหมือนไม่ให้รบกวนสมาธิเราอะเขามีมารยาทดีมากเลย แล้วก็ไม่ยอมบอกชื่อด้วยนะว่าเขาชื่ออะไร ป้าแสงจะรอคำตอบจากเขาให้เขาตอบเองว่าเขาชื่ออะไร มาไหว้กันค่ะวันนี้ ไหว้สายหน่อย เมื่อวานเราไหว้องค์เขียววันนี้ก็จะไหว้องค์เขียวแหละ มันจะได้ร่มๆหน่อย มากันค่ะ ย้อนแสงหรือเปล่าเนาะ ย้อนแสงหน่อยๆย้อนแสงนิดนึงไม่เป็นไร จะได้พาไหว้ ได้รู้ว่าป้าแสงพาไหว้จริงๆอธิษฐานจิตนะคะ ไปค่ะไหว้เสร็จแล้วไปซีเจกันค่ะ ซื้อของใช้ของกินกัน ไปค่ะเวียนหัวหน่อยนะคะ นี่ไหว้เสร็จแล้วอธิษฐานจิตนะคะ ทำไมไม่ลง เฮ้บไปกันค่ะ โบสถ์สวยงามเหมือนเดิม แดดจ้าเลยวันนี้ วันนี้แดดจ้า แดดจ้าไปกันค่ะ แล้วก็ไปทำภารกิจเราต่อ กี่นาทีแล้วเนี่ย จะไปปิดคลิปที่ CJ ไปค่ะ ไปค่ะ ปลอดภัย วันนี้ไม่มีตะกร้า ต้องระวังหลัง นี่กุฏิพระ กุฏิ ของเจ้าวาด ท่านพระครูวรวุฒิ ยินดีต้อนรับ ทางเข้าเลี้ยงปลาคาร์ฟเลย สระ มีสระปลาคาร์ฟ ปลาครับไม่ใช่ปลาค่ะ ปลาครับ9 โมงกว่าแม่ค้าก็เก็บของค่ะ พี่จอยก็เก็บเรียบร้อยครูจอยสลับ อ้าววันนี้สุดหล่อไม่ขายของ ก็ขายเหมือนกันเก็บแล้วเนี่ย เก็บแล้ว สวัสดีค่ะเป็นไรคะ
สวัสดีครับ
เป็นไรคะเป็นไร
ขาเนี่ย
ไปหายไวๆนะ นี่ร้านลาบเป็ดอุดร ลาบยโส ลาบยโสนี่อร่อย ประจำป้าแจงสั่งประจำ เราต้องมาซื้อเองซื้อเอง60ถ้าสั่งแก๊ปนะ80สั่งไลน์แมน สั่งไลน์แมนก็80ไปค่ะ ที่นี่ซอย52นะคะ พหลโยธิน52เมื่อก่อนเรียก ซอยทหารอากาศ เพราะว่าทหารอากาศเป็นเจ้าของพื้นที่มั้ง เดาเอานะคะ น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าเป็นถิ่นของทหารอากาศ เขาขับกันเร็วๆแต่เขาหลังๆ slow motion เราเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ นี่อันนี้แยก เขาเรียกแยกเทพิทักษ์แยก45เทพิทักษ์ถนนตัดใหม่ รถก็จะเลี้ยว เทพิทักษ์ตัดใหม่ เราจะไปซีเจเราไม่ไปเซเว่น เพราะว่าซีเจก็ให้ถุงเรา เซเว่นก็ไม่ให้ถุงเรา เซเว่นเราต้องเสียตังค์10 บาทเพิ่มถุงแต่ซีเจก็ฟรี ซีเจใจแมนกว่า เราก็จะเปิดไฟเลี้ยวขวารถข้างหลังเขาจะได้รู้ว่าเราจะเลี้ยวว้าวถึงแล้วค่ะซีเจ ถึงแล้วซีเจ เราก็จะจอดรถ จอดกันที่รถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้โอเค ถึงแล้วค่ะ ซีเจแล้วเราก็จะไปซื้อของกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ CJ Supermarket ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่าย CJ โอ๊ยย้อนแสง CJ Supermarket ถึงแล้วนะคะ บาวคาเฟ่เอ๊ะจะกินลาเต้ดีไหมวันนี้ ยังไม่มีรายได้เลยต้องเสีย ตังค์แล้ว พีเจซูเปอร์มาร์เก็ตโฆษณาเขาต่างหากนะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแสงเยอะๆนะคะ ต้องการยอด ผู้ติดตามอย่างมากเลย ขอความเมตตา ด้วยนะคะหนึ่งไลค์เท่ากับชีวิตใหม่ของป้าแสง ช่องอภิราภานำพาท่านทำบุญขอขอบพระคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe 3 กดนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อภิราภา อภิราภานำพาท่านนำบุญ อภิราภาแก้วชัยยา ลูกชาวนาบ้านหนองบัวแก้วอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์กราบขอบพระคุณค่ะ